สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็ยังอยู่ในหมวดของ Introduction อยู่นะครับ รู้และเข้าใจ FileMaker เบื้องต้นนะครับ วันนี้มีอะไรมา ให้ดูกันบ้างนะครับ โอเคนะครับ เราเปิด FileMaker ขึ้นมานะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เราก็จะเจอกับตัว FileMaker Pro Advanced ตัวนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนกับ ไอ ดี อี นะหรือ Editor อะไรนี่นะครับ เอาไว้เป็นสร้างโปรแกรมขึ้นมานะครับ มันมีเวอร์ชั่นที่ทำงานบน Windows ได้ แล้วก็บนเครื่อง Mac Mac ได้นะครับ ก็ได้แต่หวังว่าในอนาคตคงทำงานบน Linux ได้นะครับ ก็คือตัว ไอ ดี อี ตัวนี้ครับ นะที่คาดหวังว่าถ้ามันพัฒนาบน Linux ได้เนี่ย โอ้โห ผมว่าหลายๆ อย่างเปลี่ยนไปเลยครับในการพัฒนาฐานข้อมูลนะครับ โอเค <coughs> ทีนี้ ตัวโปรแกรมที่ เราสร้างขึ้นเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะรันได้บน พี ซี Desktop นะครับ แน่นอนว่าบนเครื่อง Mac อ่ะก็รันได้อยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้แล้วโปรแกรมที่เรา สร้างขึ้นเนี่ย เพียงตัวเดียวเนี่ย มันก็สร้างให้รันบน iPad ก็ได้บน iPhone ก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็ อ่ารันผ่านบนเว็บเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้เหมือนกันนะครับ โดยที่มันจะมี FileMaker Version for Server นะครับ <coughs> โดยที่ Version for Server เนี่ย เดี๋ยวค่อยลงลึกรายละเอียดนะ มันก็จะเป็นตัวที่ เหมือนเว็บเซิร์ฟเวอร์ครับ เอาไว้เก็บโปรแกรมแล้วก็ ทำให้ ผู้ใช้เนี่ยไปดึงใช้งานตัวโปรแกรมเนี่ยผ่านเบราว์เซอร์ได้ โอเคนะครับ นี้ผมก็จะให้ดูนิดนึงนะครับ เวลาที่ เราสร้างโปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะ ในเมนูไฟล์เนี่ยมันจะมีเมนู Sharing นะครับ มันก็จะมีเมนู Upload to FileMaker Server นะครับ อันนี้เราต้องติดตั้ง FileMaker Server นะครับ ตั้งเซิร์ฟเวอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราคลิกเข้าไปเนี่ยนะครับ อ่า มันก็จะไปดึง ดึง ไอ พี อ่า FileMaker Server มาให้นะฮะแต่นี้ ผมไม่ได้ติดตั้งเอาไว้นะครับ เอาไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะ อาจจะหาเวอร์ชัน FileMaker Server มาใช้นะครับมาให้ทุกคนดูเลยนะครับ อ ตอนที่ทำงานเนี่ยผมก็ ทำอัพ แล้วก็รันผ่านเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมยังไม่มีงบประมาณซื้อ FileMaker Server นะฮะ มันเป็นการซื้อ license ด้วยนะครับ ขั้นต่ำน่าจะห้า license นะ user ก็หลักแสนนะครับ <laughs> ถ้ามีโอกาสเนาะมีงบประมาณนะครับ มีการสนับสนุนก็ คงจะได้ รีวิว FileMaker Server ให้ดูกันนะครับเดี๋ยวอาจจะ พยายามไปหามาก่อนเนาะโอกาสหน้านะครับ คือจะบอกว่าก็ อัปโหลดไฟล์ไปขึ้นเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผู้ใช้ก็เข้าเว็บนะครับนะเข้าไปที่ลิงก์ของ FileMaker ปุ๊บ คุณเรียกแอปใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ ก็ไม่ต้องใช้ตัว คือโปรแกรมตัวนี้ที่ซื้อมาเนี่ยนะครับ ก็คือหนึ่ง หนึ่งโปรแกรมเนี่ยมันใช้สร้างใช้ create แล้วก็ใช้รันโปรแกรมได้ในตัวมันเองนะครับ อนอกจากนี้แล้วมันสามารถที่จะ แชร์ ตัวที่สองนะครับมาดูนะ Share with FileMaker Client นะครับ ถ้าเราเปิดให้มันรัน หรืออ่านผ่าน Client ได้แล้วนะครับ นะเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราก็ Network Sharing on นะครับ มันก็จะ เลือก ไอ พี มานะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือก Network Access File นะครับ All User ก็คือให้ทุกคนเนี่ยเข้าใช้งานได้นะครับ หรือเป็น User ที่เรากำหนดใน choice ที่ สอง หรือ No User ก็คือมันก็ ไม่โชว์ไฟล์ในระบบ Network เท่านั้นเอง หมายความว่าเราจะต้องมี FileMaker ตัว ไอ ดี อี ตัวนี้ สอง ตัวนะครับ ตัวหนึ่งก็คือเปิดรันไฟล์ทิ้งไว้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เปิดแล้วก็ไปเรียกไฟล์ใช้งานในระบบ Network นะครับ ถ้าใช้ในในระดับองค์กรที่ไม่ใหญ่มากบน Network นั่นหมายความว่าเราต้องซื้อ FileMaker ตัวนี้นะครับ หลายๆ license นะครับ ก็แพงเอาเรื่องกัน แต่จริงมันก็คุ้มนะครับ พูดถึงว่า ถ้าแต่ละหน่วยงานเขามีการเรียนรู้ ให้สร้าง FileMaker ได้เองนะครับ ผมว่ามันก็ไปทดแทน Excel ได้นะ งานแบบงานประจำหลายๆอย่างที่มันซ้ำๆเนี่ย นอกจากนั้นเขาสามารถที่จะสร้างและ create งานใหม่ขึ้นมาได้ เออผมว่ามันอลังการนะ <laughs> จริงๆนะฮะมันคุ้ม จริงไม่ต้องซื้อเวอร์ชันใหม่ๆ ที่มันอัปเดตทุกปีทุกปีก็ก็ได้นะครับ เวอร์ชันอย่างเวอร์ชันสิบเจ็ด เนี่ยโหเพียงพอเลย ใช้ไปได้ตลอดชีวิตเลยจริงๆนะครับ ก็มันทำกระฐานข้อมูลนะ มันก็มีการออกแบบทำอะไรซ้ำๆ tool ที่ใช้ก็ เพียงพอเหลือเฟือแล้วนะครับ ก็คุ้มค่านะครับ หรือ ขยับไปใช้เวอร์ชัน FileMaker Server ก็ได้ครับ ซื้อ Server License นะ มานะครับ แล้วก็ซื้อตัว ไอ ดี อี ออกแบบโปรแกรมให้ให้ โปรแกรมเมอร์หรือ Developer เนี่ยสร้างโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็ไฟล์ไปอัพแล้วก็รันนะจบนะครับ อ่าโอเค ตรง choice นี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะสาธิตได้เห็นเหมือนกันนะครับ ว่าเรา รัน FileMaker บนระบบ Network ได้นะครับ ขอให้มี FileMaker Pro ลงไปนะครับ โอเคนะครับ จริงๆแล้วอีก option ต่อมานะครับ ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแต่ยังมีข้อจำกัดบ้างนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า คำว่า tool เนี้ยมันติดอยู่กับคำ Advanced หรือเปล่า คือเมื่อก่อนถ้าจำไม่ผิดมันจะมีเวอร์ชัน FileMaker Pro กับ Advanced ขายแยกนะ แต่เดี๋ยวนี้มันน่าจะเป็นเวอร์ชันเดียวแล้วแหละนะครับ คือในตัวของ Tool เนี่ยมันจะมี choice ที่เรียกว่า Developer Utility นะครับ ไอ้ตัว Utility ตัวนี้นะครับ มันก็คือสามารถที่จะคือสร้างโปรแกรมหนึ่งโปรแกรมมานะครับ ไม่ได้ไปเชื่อมต่อหรือรันบน network ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ไอ้ tool ตัวนี้ก็คือมันสร้างเขาเรียกว่าเหมือนสร้าง source file คล้ายๆกับ Windows อะเป็น exe เนี่ยครับ ไว้รันแต่น่าจะรันแบบ standalone นะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะนะครับ หมายความว่าเราก็เหมือนกับการ compile โปรแกรมนะครับ โดยที่เราสามารถผมไม่รู้ติดอะไรเปล่านะ ยังไม่เคยลองเต็มที่เวลา compile เสร็จแล้วเราก็ copy source โปรแกรมเนี่ยไปลงที่เครื่องไหนก็ได้นะครับ แล้วก็รันที่เครื่องนั้นนะครับ ก็ทำงานได้เลย ก็เหมาะเหมาะเหมาะกับงานที่เคยคีย์ใน Excel นะครับก็จะออก report จัดนู่นจัดนี่ผมว่าอันนี้มันก็สะดวกดีนะสำหรับคนที่โปรแกรมเมอร์เขาคอยดูแลในการสร้างแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้นะครับ เราก็มีหน้าที่แค่คีย์ข้อมูลรันออก report อะไรก็แล้วแต่นะ แล้วเก็บเป็นฐานข้อมูลได้ด้วยนะครับนะก็คือตัวนี้มันสามารถที่จะสร้างโปรเจกต์โปรเจกต์ให้ได้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็คือให้เห็นว่าอ่าลองนึกเนอะว่าคนที่ต้องการอ่าเป็น developer เขียนโปรแกรมขายสมมุติไปขายในโรงงานเนี่ยคนที่ชำนาญแล้วสร้างโปรแกรมได้เพียงแค่ไม่กี่วันเองครับโปรแกรมเล็กๆเนี่ยคีย์ข้อมูลเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะใช้ tool ตัวนี้นะครับสร้างซอสโปรแกรมแล้วก็เอาไปขายได้เลยนะครับ โอ้สะดวกมากนะครับ เพราะมันรวดเร็วนี่ อันนี้เดี๋ยวผมจะคลิปนี้จะลองยกตัวอย่างโปรแกรมที่ทีมพัฒนาเขาเขียนขึ้นมานะฮะอยู่ยังอยู่ในเมนูของ Starter เนาะโปรแกรม Contact ครับอ่าเราเล่นเรื่องของ Template ขึ้นมาเลยนะครับ เราก็ Create ขึ้นมานะครับ แล้วก็โอเคนะชื่อไฟล์ตามนี้นะ Contact อ่านี่เป็นหน้าตาโปรแกรม Contact เวอร์ชัน Starter นะอ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ Contact ก็คือเก็บเก็บข้อมูลเนาะเก็บข้อมูลมีเบอร์โทรศัพท์มีอีเมลนะครับ เดี๋ยวดูแท็บแท็บ phone ก่อนนะฮะก็คือคล้ายๆกับ iPhone เนาะอ่ะสามารถที่จะเลือก type ได้เหมือน iPhone เลย แล้วก็มี option Other ตรงนี้นะอันนี้เป็นน่าจะเป็นเมนูแบบ Pop up เนาะโอเค เราก็สร้างใหม่ขึ้นมาได้เลยนะครับ นั่นหมายความว่า หนึ่ง Contact คนอาจจะมีเบอร์โทรเยอะแยะมากมายนะครับ เป็น สิบ สิบ เบอร์ก็สามารถ add ขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ เหมือนกับ iPhone เลยนะครับ แต่ว่า tool นี้จะไปเทียบกับ iPhone ไม่ได้เลยนะ iPhone iPad iOS นะครับ อีเมลก็เช่นกันนะครับ มีหลายอีเมลนะครับ address ก็มีหลายที่อยู่นะ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเบอร์บ้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ที่ทำงาน ศูนย์ สาม สอง ขีดอะไรก็ว่าไป อืม อืมนะครับ แค่นี้เองครับโปรแกรม Starter ของ Contact เนี่ย มีสคริปต์เขียนน้อยมาก แต่สร้าง Contact เล่น ๆ ได้แล้วอะครับ อืม title นะครับ Mister A B ก็ว่ากันไปนะ Job Title ก็ใส่ไปนะครับ โอเค add รูปได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้ filemaker นะครับ นอกจากการออกแบบแบบนี้แล้วนะครับ จะต้องใช้ควบคู่กับการเขียนสคริปต์เพื่อที่จะควบคุมคำสั่งหรือ Object ต่างๆ ให้แสดงผลตามที่เราต้องการนะครับ ในการสร้างสคริปต์นะครับ มันก็จะมีเมนูสคริปต์นะครับ แล้วก็ไปที่ Script Workspace ขึ้นมานะครับ มันก็จะแสดงหน้าต่างของ Script Workspace นะครับโอเคนะครับ เราสามารถจัดกลุ่มของ Work ของสคริปต์ได้นะครับ ด้วยการสร้างโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็สร้าง Separator ขึ้นมานะครับ อันนี้เขาสร้างโฟลเดอร์ไปแล้ว เห็นไหมครับ มันก็จะเก็บเป็นระบบเป็นระเบียบขึ้นมาเลยนะครับ new script มาดูตัวอย่างของสคริปต์มาเนี่ยครับ เขียนสคริปต์แค่นี้เองสำหรับโปรแกรม Contact Starter นะครับ go to object select all นะครับ แล้วก็ซอสข้อมูลเนี่ยมีแค่นี้ครับ นอกจากนี้แล้วชุดคำสั่งนะครับที่เหลือเนี่ยทำให้ประหยัดในการเขียนโปรแกรมนะครับ มันก็จะแทรกอยู่ในตัว Object ต่างๆนะซึ่งจะมีการกำหนดค่าใน Object โดยตรงนะครับ ในหน้าของดีไซน์นะครับยกตัวอย่างเช่นคำสั่งกลับ Go back นะเห็นไหมครับ action มันเป็น single step ก็คือเป็นสคริปต์เพียงบรรทัดเดียวนะครับ โดยที่จะดึงคำสั่งเข้ามานะครับ ไม่ต้องไปเขียนในสคริปต์ครับ คือกลับไปที่ฟอร์ม contact list นะครับ go to layout นะครับ อันนี้ก็จะประหยัดการเขียนสคริปต์ไปได้เหมือนกันนะ อันนี้โอเคนะฮะ พอคลิกไปปุ๊บอ่ะมันก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นของมันนะ มีแค่นี้เองครับ ก็คือเรามี contact สักสิบคนอ่ามันก็ list รายการขึ้นมา เราต้องการ edit contact หรือดูรายละเอียดเราก็คลิกคำสั่งก็มาที่หน้านี้แล้วครับ เห็นไหมครับ นี่โปรแกรมง่ายๆแล้วนะฮะ โอเค คิดดูว่าโปรแกรมใหญ่ๆก็สบายครับ อ่ะ โอเค ทีนี้เจ้าตัว ไอ ดี อี ตัวนี้ครับ อย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวทั้งตัวสร้างแล้วก็ตัวรันโปรแกรมด้วยเลยนะครับ บนระบบ network network LAN ประมาณนั้นนะครับ จะเห็นได้ว่าในช่วงของหน้าตาของการดีไซน์เนี่ย มันจะดีไซน์ส่วนนี้นะครับ ซึ่ง FileMaker มันจะมี default menu นะครับ นี่คือเป็น menu bar นะครับ กับตัว button bar นะครับ ตัว button เนี่ยต่างๆเนี่ย มันจะเป็นชุดคำสั่ง button ที่เป็น basic ซึ่งเป็นมาตรฐานนะ พูดง่ายๆ มีทุกโปรแกรม ซึ่ง button เหล่านี้เราสามารถที่จะเพิ่มและลบลบนะครับได้นะครับ ถ้าเราใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับ ก็คือใช้ควบคุมการแสดงผลข้อมูลนั่นเอง การเลื่อน record การลบ การ new การค้นหานะครับ ถ้าเราเขียนโปรแกรมโดยใช้ tool ตัวนี้ใน Windows ผมว่าก็ไม่เลวนะ เพราะว่ามันก็จัดรูปแบบมาสวยอยู่แล้ว แต่บางแต่ส่วนใหญ่บางคนก็จะซ่อน tool ไว้เนาะ แล้วก็สร้างปุ่มสร้างอะไรขึ้นมาในในฟอร์มของเราเองนะครับ เมนูนะครับเราก็ซ่อนได้เช่นกันนะครับ บางคนก็ไม่ใช้เมนูเลย ให้หน้าตานี่มันโล่งๆเลยนะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือแสดงผลเมนูเราสามารถที่จะเพิ่มลดเมนูเหล่านี้ได้ ควบคุมได้ทุกเมนูเลยทุกรายละเอียดทุก sub menu ย่อยนะครับ ควบคุมได้หมดนะครับ จะลบจะซ่อนนะครับ ในเขียนโปรแกรมใน Basic บน Windows บน Macintosh บางคนก็นิยมโชว์เมนูไว้เนาะซ่อน toolbar ซึ่งก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ตามใจเราชอบนะครับ จะบอกว่าเมนูกับ tool นี้เราสามารถสร้างสร้างเป็นของเราเองได้นะครับ ซ่อนลบได้หมดเลยนะครับ โอเค เวลารันโปรแกรมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย แบบที่เราสร้างเนี้ยนะครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับ logic แล้วก็การดีไซน์ ยู ไอ ของเรานะครับ